สวัสดีครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์นะครับตลาด Bitcoin กันนิดนึงดีกว่าเนาะนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะฮะ ในวันนี้นะครับตลาด Bitcoin ก็ยังนิ่งๆทรงๆเนาะนะครับเหมือนจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แต่ว่าก็ยังคงเหมือนกับติดบริเวณของ supply zone อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะมองว่าตรงนี้เป็นจุดของ แนวต้านก็ว่าได้นะนะครับ มีแนวต้านแล้วก็มี supply zone นะครับ ก็จะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยตอนนี้คือถูกเบรกอยู่นะครับ และปัจจุบันตรงนี้สังเกตทุกคนดูดีๆนะครับว่า ในจุดนี้ครับ จุดนี้นะนี่เนี่ยผมให้ดูอะไร <coughs> จุดนี้ นะครับ จุดนี้มีนัยสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ หมายความว่าอะไรครับนัยสำคัญตรงนี้คือ ณบริเวณจุดนี้มันเคยอดีตมันเคยเป็น supply zone มาก่อนนะแต่ตอนนี้ครับถูกราคาถูก demand zone ดันขึ้นไปทำลาย supply zone ฉะนั้นนะครับในจุดนี้เนี่ยนะครับในจุดนี้เนี่ย ปัจจุบันราคาเนี่ยมันติดอยู่นะครับ เท่ากับว่าแนวโน้มโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด สอง แผนทันทีเลยนะครับใน time frame หก ชั่วโมง ซึ่งแผนแรกเนี่ยมันคือแบบนี้ครับ ราคาวิ่ง แล้ว ไม่ผ่านตรงนี้ นะครับ พอไม่ผ่านตรงนี้คือคือเอาง่ายว่าถ้าราคาเนี่ยคือแบบไม่ไม่ทำลายตรงนี้นะนะครับ ราคาจะวิ่งถัดไปที่บริเวณข้างบนตรงนี้ครับ ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาทำลายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยราคาจะวิ่งกลับไปทันทีตรงนี้ครับ ภาพที่เห็นเกิดสองภาพที่ที่คาดการจะเกิดขึ้นก็คือแบบนี้ ภาพแรก ภาพที่สองคือแบบนี้ครับ ราคาลงมาข้างล่าง แล้วก็เด้งขึ้นแบบนี้นะครับ นี่คือโอกาสเกิดแบบนี้เลยนะฮะบริเวณนี้นะครับ โอเค พอเปิดมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าราคามันน่าจะเกิดสองโซนแบบนี้เลย อาจจะมีการเด้งตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะอันนี้คือคาดการณ์ผมวาดให้ดูนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นมีโอกาสจะเกิดภาพเบ๊ะ ราคาลงมาเด้งตรงนี้ วิ่งกลับขึ้นไปไม่ผ่านนะครับ แล้ววิ่งลงต่อถึงตรงนี้ แล้วค่อยดันขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งบริเวณ สองหมื่นสองพัน target ถัดไปนะครับ และที่สำคัญเลยคือ ราคา Bitcoin นะครับ ห้ามทำลายชุดนี้ครับ Bitcoin จะขึ้นต่อหรือไม่ขึ้นต่อขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับตรงนี้แล้ว หมายความว่า เราจะสังเกตดีๆนะ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคายก high นะครับ และยก low เรียบร้อย ฉะนั้นถ้าราคาจะขึ้นต่อนะครับ ก็ต่อเมื่อราคาจะต้องห้ามทำลายในชุดนี้ทั้งหมด ถ้าทำลายเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บ Bitcoin จะยังคงกลับเป็นขาลงเหมือนเดิมเลยนะครับ และจะวิ่งเข้าสู่ นะครับอ่าหมื่นสี่นะครับผมหมื่นหมื่นหกกับหมื่นสี่นะครับ นี่คือภาพ อ่าที่เกิดขึ้นนะ ส่วนสำหรับใครนะครับที่จะ buy นะครับ ก็สิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือกรอบนี้ผมอาจจะไม่ได้พิจารณาในการ buy นะ มีกรอบนี้นะครับ และกรอบนี้ครับ ช่วงบริเวณนี้เลยทั้งหมด นะครับ โอเคนะ เป็นชุดนี้กับชุดนี้นะครับ อันนี้คือ Bitcoin นะครับ เราไปดู Ethereum กันดีกว่านะครับ อ่ะ Ethereum แบบนี้ โอเค Ethereum ตอนนี้ อ่า ราคาติดตรงนี้อาจมีโอกาสย่อขึ้นมานะครับ แล้วก็บริเวณนี้เป็นจุดที่คล้ายๆ Bitcoin เลยนะครับ เป็นจุดที่อ่า supply สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ราคาเนี่ย โอเคฮะ Ethereum สามารถที่จะลงได้ถึงบริเวณนี้นะครับ โอเค อ่ะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ แตะบริเวณตรงนี้แล้วเนาะนะครับ Ethereum อาจจะลงมาถึงบริเวณนี้เลยนะครับ โอเคผมเห็นละ อ่ะ มีทั้งหมดสองกรอบที่ Ethereum มีโอกาสลงมาถึง ชุดแรกคือชุดนี้นะครับ ชุดแรกคือชุดนี้นะ ชุดที่สองคือชุดนี้ครับ อ่ะ บริเวณนี้นะครับ เป็นต้นครับ เหมือนเดิมครับ Ethereum คล้ายๆ Bitcoin เลยนะครับ ตรงที่ห้ามทำลายชุดนี้ ห้ามทำลายชุดนี้ โอเคนะ ห้ามทำลายนะครับ ถ้าทำลายเมื่อไหร่ปุ๊บก็บอกลาได้เลยนะครับ Ethereum จะลงสู่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ทันทีนะครับ แล้วก็อาจจะต่ำกว่า พัน ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่คือแผน Ethereum นะสำหรับใครจะ buy นะครับ ให้เอา เอส แอล ไว้ข้างล่าง ตรงนี้ เอส แอล หนึ่ง นะครับ แผนแรก และแผนสอง ส่วนแผน sell นะครับ แผน sell คือ อ่า ถ้าจะแผน sell นะ เอาแบบสวยๆเลย มันจะเป็นตรงนี้ จริงๆมันคือมันคือจุดนี้แหละ แต่มัน action ไปแล้ว ถ้ากับว่าถ้าจะเอาเล่นอีกรอบหนึ่งนะนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งก็คือข้างบนเลยนะครับ บริเวณนี้ข้างบนนะ แผน sell บริเวณชุดนี้ แล้วก็แผน buy ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ เป็นต้น โอเคนะ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะ sell นะครับ มันจะมี sell อยู่จุดหนึ่ง แต่ต้องบอกว่ามันเป็น sell เขาเรียกว่า sell กลางทางนิดนึงนะนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะนะครับ โอเค มันเป็นการ sell สวนเทรนนะครับ บริเวณนี้ อ่ะ ชุดนี้ครับ เอส แอล แนะนำนะ ถ้าเอาให้ดีๆเลยประมาณนี้เลยนะครับ เอส แอล นะครับ โอเคนะ อันนี้คือ sell สวนเทรนนะครับ เป็นแผนนี้ โอเค ผมตั้ง alert ก่อนโอเค โอเคฮะ อันนี้ก็คือ Ethereum นะครับ เหรียญถัดไป ผมดูโพยก่อน เหรียญที่น่าสนใจ โอเค ผมดูลิงก์ไว้นะครับ ลิงก์ โอเคผมเทรด future นะ ยู เอส ดี ที พี นะครับ นี่ <coughs> สำหรับใครที่ อยากจะอยากอยากจะวิเคราะห์วางแผนเทรดได้นะนะครับแบบที่ผม วิเคราะห์อยู่เลยนะครับก็ ในเร็วๆนี้นะนะครับในพรุ่งนี้สินะครับวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมมีการสอนฟรีหน้าเพจนะครับนี่ไงพรุ่งนี้นะครับทำกำไรด้วย คิว เอ็ม นะ Quasimodo Line นะฮะ คิว เอ็ม แอล นะครับ กลยุทธ์ทำกำไรคำใหญ่นะครับในตลาด sideway คือจริงๆอ่ะกลยุทธ์เนี้ยมันสามารถเทรดทำกำไรได้ในทุกตลาด นะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะพรุ่งนี้นะนะครับเวลาสองทุ่มตรงไลฟ์จบลบเลยนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลด รับสไลด์นะสไลด์เนื้อหานะนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับแล้วก็สามารถทักแอดมินนะครับขอรับสไลด์นะครับสไลด์เนี่ยที่เรียนเนี่ย นะขอรับชีตอะชีตเรียนนะครับชีตเรียนที่เราจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับไว้ได้เลยโอเคไหม นะครับผมแล้วก็คืนนี้ผมมีไลฟ์นะครับสองทุ่มนะครับโอเคนะครับไลฟ์สองทุ่มด้วยเหมือนกัน โอเคฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษานะครับแล้วก็ลงทุนกับการเรียนรู้หน่อยนะฮะเอาเวลาไปแลกกับการลงทุนกับการเรียนรู้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้สองทุ่มนะครับ โอเคนะครับ ไป ต่อนะครับเรียนลิงก์ อืม เรียนลิงก์ถัดไป โอเคเดี๋ยวผมขอดูหนึ่งเอเดก่อนแป๊บหนึ่ง อืม ขอดูสัก โอเค อือฮึ อ่ะ ได้จุดละนะครับ ลิงก์เนาะ <coughs> จะมีอยู่ทั้งหมด สองจุดเนาะนะครับที่ราคาสามารถที่จะแบบเรากด sell ได้นะครับจุดแรกคือจุดนี้ จุดสองคือจุดนี้นะครับ คือแผนในวันนี้ที่ผมทำให้นะครับให้ทำให้ทุกคนไว้เนี่ยนะครับ เอ่อเราจะต้องเช็คหน้างานอีกทีนึงนะตอนที่ราคามันวิ่งเข้าโซนนะครับเพราะว่า เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเรา คือเหมือนกับเราก็กดเราก็เอ่อ คือตลาดตอนนี้ปัจจุบันเอางี้ว่ะ <coughs> ตลาดปัจจุบันตอนนี้คือโอเคแหละนะครับแผนมันเป็นแบบนี้มันสวยนะครับแต่พอราคามันเข้าใกล้โซนอีกครั้งนึงเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันบางครั้งมันทำให้เราเรียกว่านะมันเกิดพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงนะครับของราคา มันทำให้จากแผนที่เรามองไว้เนี่ยนะครับที่เราจะกด sell หรือกด buy เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการปรับแผนกันหน้าการกันหน้างานเกิดขึ้นนะครับซึ่ง ใน อ่าซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะแบบเวลาผมจะวางแผนเทรดใช่ไหมผมก็จะมีเหมือนกับว่าอะไรนะ ผมจะดูว่าจิ๊กซอว์สามชิ้นของผมอะถ้าใครที่เคยเรียนกับผมนะจะรู้เลยว่าจิ๊กซอว์สามชิ้นของผมคืออะไรนะครับ จิ๊กซอว์สามชิ้นของผมคือชิ้นแรกมันคือเรื่องของดูโครงสร้างดูเทรนด์นะครับอันที่สองคือดูโซน อันที่สามคือ confirm นะครับอันนี้เหมือนกันเลยนะครับผมดูเรียบร้อยว่าโอเคผมดูโครงสร้างดูเทรนด์ไปแล้วนะครับดูจุดเข้าเทรดละเหลืออย่างเดียวคือการ confirm ฉะนั้นครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ได้ลองศึกษาเพิ่มเติมเลยนะครับก็คือการ confirm นะครับในวันนี้ที่ผมวางแผนให้ตั้งแต่ Bitcoin Ethereum นะครับแล้วก็เหรียญที่สามก็คือเหรียญ Link เนี่ย มันมีแค่จิ๊กซอว์แค่สองชิ้นฉะนั้นเหลืออีกชิ้นหนึ่งคือพฤติกรรม confirm ครับ การ confirm เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่า ตราบใดที่เราเนี่ยนะครับเทรดปกติเลย โดยที่ไม่มีการ confirm เลยนะครับเพราะว่าการ confirm เนี่ยมันจะบ่งบอกครับว่าราคาเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสกลับตัวหรือไม่กลับตัวครับโอเคไหมฉะนั้นการ confirm สำคัญมากเลยนะจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์อาจะไม่สมบูรณ์เลยนะครับถ้าไม่มีการ confirm โอเคไหมครับต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยนะนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีพฤติกรรม confirm นะนะครับอยากจะให้ทุกคนได้ศึกษานะครับพฤติกรรม confirm ด้วยนะ โอเคนะครับส่วนแผน buy ตรงนี้นะครับอ่าเหรียญลิงก์เนาะแผน buy ผมหาให้แป๊บหนึ่ง อืมจุด buy ลิงก์มันมีแค่ชุดนี้เลยนะครับชุดล่างสุดเลย คือเหรียญลิงก์เนี่ยผมมีแผน buy ให้แค่ชุดล่างสุดเลยนะครับชุดเดิมจุดเดิมเลยครับจุดเดิมที่เขาลงมาเลย นะครับสำหรับใครจะ buy ลิงก์นะนะครับที่เหลือผมไม่มีแผนให้เลยนะครับ buy ส่วนแผน sell นะครับอ่าแผน sell มีอยู่แผน sell จะมี จุดนี้ครับทั้งกรอบเลย อ่ะนี่คือแผน sell นะครับของลิงก์ โอเคนะครับมีแค่นี้ครับ โอเคเรามาดูเหรียญถัดไปนะครับเหรียญถัดไปที่น่าสนใจเลยนะครับ บี ซี เอส ฮะ อ่ะ โอเค Bitcoin Cash เอ้ยเดี๋ยวผมผมรู้ผิดบล็อก อ่า BTC ไอ้ บี ซี เอส เนาะ โอเค นี่ โอเคครับอืมสวยๆเลย บี ซี เอส แตะตรงนี้ละ โอเค อ่ะ อืมแจ๋ว บี ซี เอส นะครับ จุดที่น่าสนใจเลย Target ถัดไปที่ บี ซี เอส จะวิ่งขึ้นไปนะครับคือข้างบนนี้เนาะ โอเคครับภาพมันจะเป็นแบบนี้ จุดเข้าตรงนี้ และตรงนี้ ฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบนี้ครับ โอกาสเกิดขึ้นเป็นแบบนี้ วิ่งขึ้นไปตรงนี้ กลับแบบนี้ นะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ ส่วน เอส แอล แบบนี้ เออ ผมบางบางเหรียญผมก็ลืมใส่ เอส แอล ให้นะนะครับ ตามกรอบมาเลยนะครับ ตามกรอบ ราคานี่คือขยับเอาเองนะนะครับ ราคาของผมนี่คือแบบว่า โอเค มันไม่ได้เป๊ะนะ อย่ายึดตามราคาผมนะ นะครับ อย่ายึดตามราคาแบบผมใส่ เอส แอล ตรงไหนปุ๊บ เอาราคาตามนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผม วิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้นะครับ ว่าโอเคมันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ สุดท้ายแล้วทุกคนจะต้องมีแผนการเทรดเป็นของตัวเองนะ นะครับ แล้วทำยังไงถึงจะมีแผนการเทรดเป็นของตัวเอง นะครับ ก็หนึ่งเนี่ยเดี๋ยววันที่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมมีสอนสองทุ่มนะครับ หรือสำหรับใครที่แบบขี้เกียจรอและจะไม่อยากรอและไม่อยากที่จะรอเรียนฟรี หรือว่าไม่อยากที่จะแบบศึกษาค้นหา ข้อมูลเองละนะครับ ก็อ่ะก็มึงจะมีทางลัดนะครับ ก็จะมีทางลัด ขึ้นอยู่ว่าใครที่แบบชอบทางลัดหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบทางลัดนะครับก็นี่เลย อ่า นี่ครับ สำหรับใครที่ต้องการทางลัดเลยนะนะครับ กับคอร์ส The Great Test เลยครับ ทักแอดมินเลยนะครับ ต้องการทางลัดนะ ทักแอดมินได้เลยนะครับ กับคอร์ส The Great Test แล้วผมจะบอกนะครับว่าสิ่งที่ทุกคนได้เนี่ยคือมัน เป็นอะไรที่ Amazing สุดๆแล้วนะครับ กับการเทรดนะครับ ทุกคนจะเทรด สามารถวางแผนแบบนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปดูผลลัพธ์ต่างๆนะครับของ ของอนักเรียนนะครับ เพิ่มเติมก็เข้าไปที่ นี่เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่รีวิวตรงนี้ นี่ อ่ะจริงๆมีเยอะมากเลยนะนะครับอ่ะลองไปเลื่อนๆดูแล้วกันนะครับ บางอันบางอันอาจมันอาจจะไม่ได้โหลดนะนะครับ ลองไปดูนะครับ มีประมาณแบบเป็นร้อยรีวิวเลยมั้งนะครับเนี่ยร้อยยี่สิบรีวิวนะครับ ลองไปดูนะครับ สำหรับใครที่แบบอยากจะ เอ่อ แบบไม่ต้องไม่อยากไม่อยากที่จะหาความรู้เองละ ไม่อยากที่จะต้องแบบเออมาตกผลึกเองนู่นนั่นเองนะครับ อยากที่จะได้ทางลัดแล้วที่ผมสรุปมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องการ community การเทรด นะครับ ก็อย่าพลาดนะครับที่จะทักแอดมินนะครับ แล้วผมจะมีราคาพิเศษให้กับทุกคนด้วย นะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกับการอัปเดตครั้งถัดไปได้เลยนะครับ